กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนที่เขามาเบิ่งมาชมสองของเฮา สำหรับวันนี้ข้อยก็สิย่างเข้า ห้วยและแงคือเก่า สิไปตามหาดอมดอม เพราะว่ามื้อวานนี้นี่เฮาย่างกลับบ้านดอมดอมหายตัวไปเนาะ บ่ฮู้ว่าดอมดอมนี่เป็นจั่งใดแล้ว เฮาย้านว่าดอมดอมนี่ ไปถืกกับดักถืกแฮ้วของเขาเจ้าแถวนั้นเนาะเพราะว่า อันป่าที่เฮา ออกหากินหรือว่าออกไปฮอนแห่ฮอนคำหันก็มีบางคนเขาเฮ็ดแฮ้วเนาะ แต่จั่งใดก็ขอให้ปลอดภัยซะเนาะเฮาอธิษฐานไว้ก่อน แม้แต่เฮาสิไปตามเบิ่งหั้นแหละบ่ฮู้ว่ามัน ยังนอนจุดใดเนาะหรือว่ามันถือแฮ้วหรือบ่ถ้าว่าถือแฮ้วก็อาจจะบ่ได้เห็นนั่นแหละถ้าว่ามันยังอยู่ในป่าหรือว่ามัน เอาตัวรอดได้ในป่าก็โชคดีเนาะไปเฮาไปเบิ่งไปชมนำกัน ตอนนี้ก็เวลา8โมง8โมงเช้า คอยตามหาดอมดอมคนเดียว อาเตยบ่ได้มานำ ส่วนเฮาออกจากที่พักที่นอนในป่าในห้วยหั้นก็ ดอมดอมก็ ออกเมื่อพร้อมกันเนาะ ผู้ที่ดอมดอมหายตัวไปนี่อยู่ในระหว่างกลางทางหั้นเนาะ เฮาก็ลืมสังเกตเบิ่งผู้ดีเฮา ย่างมาดนหั้นเฮาจึง คิดเห็นเนาะ ดอมดอมบ่เห็นและมันมานำเฮา ฝั่งเบื้องนั้นก็แม่นหมู่บ้านบ้านอโลด เขาเจ้ากำลังทางป่าเฮ็ดไร่ อาชีพอยู่บ้านนอกเฮา ทางที่ข้อยย่างมานี่นี่ดอมดอมบ่เคยไปเนาะ อันนี้เป็นทางลัด ข้อยย่างไปทางลัดเนาะเพื่อไปฮอดจุดที่เฮานอน อยู่แคมแม่น้ำหั้น ส่วนเฮามานอนข้างก้อนหั้น เฮาย่างทางอยู่ลุ่มเนาะ เพราะว่านี่ก็จุดที่สูงที่สุด มันเป็นภูเนาะ เป็นพลานหิน ถ้าว่าช่วง ไฟไหม้ลามป่าบริเวณนี้นี่เป็นตาย้านเลยเนาะมันเหี่ยวสั่นหลาย แต่ตอนนี้มีต้นไม้ใบหญ้าก็เฮา เบิ่งแบบเฮาบ่ย้าน ถ้าว่าช่วงมันไหม้เบิดนี่โอ้จากนี้ลงลุ่มนี่ หน้าผาความมันสูงมันเหี่ยวสั่นขนาด อยู่ลุ่มมีทางอีกทางรถ ไปได้ ไปหมู่บ้านบ้านอโรด อยู่เบื้องนั้น ทุกคนสังเกตเบิ่งฮะ หัดในแมนหมู่บ้านอโรดเขาทางป่าเฮ็ดไฮ ยานว่าเฮาบ่พบบ่เพาะดอมดอม ไปนอนป่า2 คืนดอมดอมหายอีก แต่ก็จำเป็นเนาะ ต้องได้กลับไปหา ถึงว่ามันไกลก็ตาม 1 2 3 4 5 6 6ครอบครัวเลยคนมาทางป่าบริเวณนี้ เขาหากเริ่มทางประมาณ 4-5 วันนี่แหละ เสียง ต้นไม้ล้ม จะได้ก็ขอให้ดอมดอมปลอดภัยซะ ส่วนหลายดอมดอมนี่ถ้าว่ามันเห็นคน แบบว่าหลายคน มันย่าน บ่ว่าแต่หลายคนคนเดียวหรือว่าสองคนมันก็ย่าน แบบว่าคนที่มัน บ่เคยเห็นแปลกหน้านี่มันย่านสุด โอ้มันถือแห้วอีหลีทุกคนเลย นี่แม่นแห้วนี่ แห้วข้าเจ้านี่ ดอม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  ดอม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  โอ้ยฉันตายต้น ฮะ โอ้ย ไข่เบิดเลย โอ้ย เมื่อวานนี้ก็มาแต่ว่าฮอต พุ่นแล้วมันหายตัวไป มันแต่เฮาสิแกะออกเลย โอ้สิรอดอยู่บ่เด้ ฮะ ไข่เบิดเลยเบื้องนี้ แฮวนี่มันทึกนี่บอล อันนั้นหน้าเอิกเลย มือเบื้องนี้ไข่เบิด ฮะ คันว่าเฮาบ่นำห้ามือนี้นี่ตายยอด เป็นตายต้น ใช้แห้วนี่บ่ฮู้ว่าเขาใช้ได้น่าจะบ่ได้แล้ว ฮะ มือเบิ่งหนึ่งย่างบ่ได้แล้ว ไข่เบิดเลย เนื้อได้นำบ่ถึกอีก คันเฮาบ่ลงวันนี้ ตายแน่นอน นี่ยืนเขาบ่อยากได้แล้ว มาตัวนี้นี่อาจจะมันยืนบ่ดนเนาะ เพราะว่ามันได้ถือแฮวแล้ว ปกติ สัตว์ที่เราเลี้ยงถ้าว่ามันถือแฮวแบบนี้นี่ อีกบ่ดนมันก็มีโอกาสมันเสียหายเนาะ ส่วนเราลงห้วยก็ถือสัตว์ป่าอีกทำลาย สัตว์ป่ากัดบอนคามัน บ่ฮู้ว่าสัตว์อิหยัง มันมีแค้วเนาะ แค้วสองข้างมันบาดบอนคาแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังมันบ่เจ็บปานใดแต่ว่าครั้งนี้นี่เจ็บแน่นอน มือจนไข้เลย สงสัยมันหิวน้ำหิวข้าวแล้ว แม้แต่เฮาฮีบพามันกลับ เนาะ มันตายต้น เกือบเฮาสิย่างลงห้วยได้ แต่เฮาแนมเบิ่งแต่เส้นทางหันอยู่นี่ก็มี แฮว ก็เลยเอิ้นมัน เฮาเอิ้นผู้ดีเฮายินมันฮ้องก็เลยย่างขึ้นมา ผัดมาเบิ่งนี่แม่นี่ลี เพราะว่าอยู่นี่ก็มีเส้นหนึ่งแฮวแล้วก็อยู่บอนนั่นอีก มีเส้นหนึ่งที่เขาเจ้าเฮ็ดแฮว มันนำทางเฮาย่างกลับบ่ถึกเมื่อวานนี้ เนาะเพราะว่าเฮากลับหลายคน มันก็เลยย้าน มันบ่ได้ย่างไกลเฮามันย้านเอาไปเอามามันนำทางบ่ถึกมัน ย่างขึ้นมาทางนี้ผู้นี้มันถึกแฮวแน่นอนเนาะ แต่ว่ามันย่างไปทางลุ่มมันบ่ถึก ทางที่เฮาย่างกลับบ้าน โอ้ย สิย่างได้อยู่บ่นี่ คันทึกใส่ข้อนี่ตายโลด แต่นี่มันทึก อันนี้นะขาเบื้องนี้มัน ผาดไปเบื้องนี้แหวนี่ ซัมมาสัตว์ป่าถือคือกัน อันนี้บอนขาเจ้าเห็ดแหวนะ เบิ่งหันมันดิดไปดิดมานี่ มันมาลากอยู่นี้ นี่ นี่ สายแหว เมื่อดอม โอ้บ่ได้แน่นอนแล้วเราต้องอุ้มแล้วเดี๋ยวนี้ กลับบ้าน โอ้ตาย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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไม่แต่เฮาสิอุ้มนี่แหละ อุ้มแบบนี้ นี่ มันย่างบ่ได้ เมื่อวานนี้เฮานี่ย่างก่อนแต่ว่า มีคนที่ย่างนำหลัง บอกว่าเขาบ่ยินเสียงที่ดอมดอมห้อง หรือว่ามันถึกใหม่ๆมันยังบ่ทันห้อง ท้องก็ว่างหลาย มันบ่ได้กินข้าวมื้อหนึ่ง ก็นี่คนหลายคนเขาเมื่อพร้อมกันเมื่อวานนี้ เฮ็ดให้อดืดนี่ บ่แม่นอดืดเฮ็ดให้ดอมนี่ มันย่างมานำหลังเนาะ ມັນຍ່າງມານຳຫຼັງເຮົາ ກໍເລີຍມັນນຳທາງບໍ່ຖືກ ມັນຍ່າງຂຶ້ນທາງແຫ້ວຂອງເຂົາເຈົ້າ. ໂອ້ ປວດແຂນຄືກັນເດ້ ເຮົາອຸ້ມອັນນີ້ ບໍ່ໄຫວເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຈັກໜ້ອຍຮອດບ່ອນທາງງາມພຸ້ນ ເຮົາກໍຊິໃຫ້ມັນຍ່າງອີກ. ເຮົາອຸ້ມກໍບໍ່ໄຫວຄືກັນ ຮູ້ສຶກປວດແຂນນີ້. ຄັນເຮົາເອົາກະພາມານີ້ສະບາຍຢູ່ ເຮົາຍັດໃສ່ກະພາແບກ. ໝາໂຕນີ້ນີ້ຢືນບໍ່ດົນ. ອັນນີ້ຮອດທາງງາມແລ້ວທຸກຄົນ. ນີ້ເຮົາຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນຍ່າງອີກ ອຸ້ມໄປກໍບໍ່ໄຫວ. ເມືອ. ເອົ້າ ບໍ່ຍອມເມືອ. ນັ້ນໆໆ ມັນແຕ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະທາງໄຄແນ່ ໃຫ້ມັນຍ່າງເອງ. ບ່ອນທີ່ມັນຂຶ້ນຄໍອີຫຍັງເຮົາກໍ ຮະ ມັນຍ່ຽວ. ບ່ອນຂຶ້ນຄອຍສູງເຮົາຊິອຸ້ມ. ມັນບໍ່ຢຽບກັບອັນຜ້າຕີນຜ້າມື. ຄ່ອຍຍ່າງ ຄ່ອຍຍ່າງ ເຮົາອຸ້ມກໍບໍ່ໄຫວ. ບ່ອນນີ້ທາງພໍໄປໄດ້. ບໍ່ຍອມຍ່າງອີກ. ໂອ້ ຕາຍ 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 ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ອຸ້ມອີກ.
ເຮົານັ່ງພັກກ່ອນ ຮູ້ສຶກວ່າເມື່ອຍຄືກັນເນາະ ເຮົາອູ້ມ ມັນບໍ່ຍອມຍ່າງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ເບື້ອງທີ່ໄຂ່ ມືມັນໄຂ່ ເວລາມັນຍ່າງມັນເຮັດແບບນີ້ ນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ຢຽບແບບນີ້. ເບື້ອງນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຈັບສຸດນີ້ເບື້ອງນີ້ແຫຼະ ເຈັບສຸດ ແລ້ວກະບ່ອນນີ້ກໍໄຂ່ອີກ ນີ້ ໄຂ່ ສາຍແຮ້ວມັນຟາດບ່ອນນີ້ ນີ້ ຟາດຄໍລົງລຸ່ມນີ້. ສົງໄສນີ້ ດອມໆນີ້ມັນນຳອະດືດແນ່ນອນ ນຳອະດືດ ອະດືດນີ້ສັດປ່າທຳລາຍກໍຫຼາຍຄືກັນເນາະ ເຮັດໃຫ້ມັນມີເຊື້ອພະຍາດເຂົ້າໄປໃນຮ່າງກາຍ. ຕອນທີ່ອະດືດຈະຕາຍກໍມີແຕ່ຕຸ່ມໃນຕົນໂຕເນາະ ເຊື້ອພະຍາດຈາກສັດປ່າຫັ້ນແຫຼະ. ມັນຕຸ່ມໃນຕົນໂຕແລ້ວກໍມັນຈ່ອຍເນາະ ແລ້ວກໍໝາໂຕນີ້ນີ້ອາດຈະຢືນບໍ່ດົນແນ່ນອນ ຖ້າວ່າມັນເຂົ້າປ່າແບບນີ້. ເຂົ້າປ່ານີ້ມີໂອກາດສັດປ່າທຳລາຍ ແລ້ວກໍມັນຖືກແຮ້ວ ສອງຢ່າງອັນນີ້ເນາະ. ຢູ່ບ້ານເຮົາຄັນສັດມັນໄດ້ຖືກແຮ້ວແລ້ວໃນນີ້ນີ້ ມັນຢືນບໍ່ດົນ ອີກບໍ່ດົນບາງທີກໍມັນຊິຖືກແຮ້ວຄືກັນອີກ. ຄັນດີທີ່ສຸດນີ້ບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າປ່າເນາະ ມັນຈຶ່ງຢູ່ດົນ. ມັນມີມັດອີກໃນໂຕມັນ ມີມັດ ແລ້ວກໍມີກິ່ນຂອງມັນເນາະໃນໂຕ ແຕ່ເຮົາກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ອູ້ມເນາະ ຊິໃຫ້ມັນຍ່າງກໍບໍ່ໄຫວ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍອູ້ມແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຍັງອີກໄກກວ່າຊິຮອດທາງຫຼວງ. ຮອດທາງຫຼວງນີ້ມີລົດຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ເອົາລົດມາເນາະ.
คันฮอดรถนี่เฮาสิเอาขึ้นรถ บ่ฮู้ว่ามันสิกล้าขึ้นรถหรือบ่ แต่จะได้ก็มันต้องขึ้นแน่นอนเพราะว่า อัน ขาเบื้องหนึ่งนี่ ไข้แล้วมันย่างบ่ได้ คันช่วงมันบ่เจ็บนี่เฮาอุ้มแบบนี้นี่มัน บ่ให้ง่ายดอกเฮาอุ้ม ฮอดทางหลวงแล้ว อันนี้บอนที่เราเคย จอดรถไว้ อ้าว ดอมดอมดอม สิปะเทิงกระตานี่แหละ ขึ้น เอาตัวนี้มาใส่ อย่ามันตก อยู่นี่แหละ มันแต่เราคอยขี่จะหน่อย คันขี่ไว้นี่ทางยากนี่โอ้ มันก็มีโอกาสมาตกคือกัน คอยขี่คอยเมื่อแบบนี้ โอ้ยอย่าลุกอย่าลุก อย่าลุก นั่งนั่งอย่าลุก ทางยากแห้งเลยทุกคนเลย ถ้าว่าช่วงบ่เจ็บนี่มันบ่อยู่แน่นอนได้เขาปะนี่ก็ตามมันกระโดดลง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้ว เห็นน้ำลายมันย้อยเลย แต่สิแกะ ให้มันลง กินข้าวกินน้ำ คันเฮามาบ่ทันนี่ตายแน่นอน
ที่เอาใครแม่กะมีเจ้ามีบัง ลังแฮวที่เบา จากลังแฮวลังเอาลังเอาปวง
ให้มันกินน้ำก่อน แล้วจึงคอยให้มันกินข้าวอีก มันยากน้ำแห้ง มันกินน้ำก็หลายขนาดเลยทุกคน สองสามเทื่อเฮาทอกจากประตู แต่สิเอาข้าวอีกมาเลี้ยงมันกินน้ำแล้ว เติมน้ำหน่อยนึงเพราะว่า อันนั้น แจวซีนมันบ่มีน้ำนี่ แจวซีน ให้มันกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วจึงให้มันพักผ่อน แต่เฮาหาสมุนไพรนี่แหละมาใส่ ให้มันหายไข้ น่าจะแม่นมันพกมันซ้ำอยู่ใน เกือบบ่รอดแหละดอมๆเนี่ย คันเฮามาบ่ไหวนี่ตายแน่นอน ดอมๆนี่ เมื่อมันกินข้าวแล้วมันก็ เข้าไปนอนอยู่กลางเตียงเนาะของพ่อกับแม่นอน สงสัยเมื่อยแห้งแล้ว แต่ว่า เสื้อเฮานี่ก็รู้สึกว่าเหม็น แต่เฮาสิปลดเอาไปซักเลย เหม็นจากโตดอมๆนี่แหละเฮาอุ้มเมื่อกี้นี่